ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับครัวรินฟินเวอร์นะครับก็วันนี้จะมาลาบปลาหมึกกับกุ้งนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรกันบ้างนะครับ ก็อันดับแรกนะครับก็ข้าวคั่วครับ ก็มะนาวนะครับหั่น3ซีกนะครับแล้วก็อันนี้น้ำปลานะครับแล้วก็ ผักชีนะครับแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับอันนี้ผมหั่นไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต้นหอมหอมแดงนะครับแล้วก็ต้นหอมนะครับแล้วก็จะมี พริกป่นนะครับแล้วก็มีผงชูรสนะครับ ก็ส่วนประกอบก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ทำง่ายนะครับก็เพื่อนๆสนใจก็ทำทานที่บ้านได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ใส่น้ำปลาก่อนนะครับเพื่อนๆลงไปก่อนนะ1ช้อน ประมาณช้อนครึ่งนะครับเพื่อนๆ ไปนะครับ ก็ พริกป่นนะครับตามใจชอบเราเลยนะครับเราชอบเผ็ดมากเราก็ใส่ มากนะครับ แล้วก็ ผงชูรสนะครับใส่ลงไป แล้วก็ มะนาวนะครับ เราบีบไปเลยครับ บีบใส่ไปเลย ที่เราหั่นไว้3ซี่ครับบีบใส่ไปเลยครับ ไปเลยครับ ก็หอมแดงครับเพื่อนๆใส่ลงไปเลย คนนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับมันก็เข้าแล้วที่เราใส่ปนกันงี้ก็คือว่าจะได้เครื่องปรุงก็จะได้เข้ากับเนื้อปลาหมึกกับเนื้อ กุ้งนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เราก็ใส่ นี่นะครับต้นหอมผักชีใบเลื่อยนะครับใส่ แล้วก็ต้นหอมนะครับใส่ลงไปเลย แล้วที่สำคัญนะครับข้าวคั่วครับเพื่อนๆใส่ลงไปเลยครับ เราใส่ข้าวคั่วที่หลังเราใส่เยอะมันก็จะหอมนะครับข้าวคั่วนี้คั่วเองนะครับ คั่วเอง กลิ่นพอใส่ข้าวคั่วไปแล้วกลิ่นหอมแล้ว ก็โอเคแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานแล้วก็ทานกันเลยนะครับ โอเคครับเราก็จัดใส่จานเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวก็เพื่อนๆสนใจทำก็ทำทานได้เลยนะครับง่ายๆครับลาบปลาหมึกกับกุ้งครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ